ไม่เจอกันตั้งนานเสียงมีแค่นี้เหรอครับ ไหนใครคิดถึงเรามากขนาดไหนก็ตะโกนดังเท่านั้น
เสียงดังมาก
ถูกต้อง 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 ดีมากเลยทุกคนมากเลยนะ ครับ จริงๆยืนอยู่ข้างหลังตะกี้ คือทำตัวแทบไม่ถูกเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก ทุกคนสวยขึ้นไหมครับเนี่ย ดูมีออร่านะเพราะปีนี้เป็นปีมังกรนะ เออ แล้วทุกคนก็แบบว่า ฮะ ตามมังกรไงนะพญามังกร
อ๋อ
มันว่ามันแบบ
ออร่ามันออกอะเนาะ
ออร่าออกออร่าออก
เราไปแนะนำตัวก่อนก่อนดีกว่าแนะนำตัวโอเค
อะไรอะไรพี่จะออกทะเลแล้วนะ
โอเค
โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับพวกเรา PERSES
สวัสดีครับจังครับ
สวัสดีครับผม krittin ครับ
สวัสดีครับ Pluggy ครับ
สวัสดีครับ palm นะครับ
สวัสดีครับเน่ครับ
อ่า ครับก็วันนี้นะครับพวกเราก็ยินดีมากๆนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงาน NESCAFEMakeYourWorld นะครับก็เป็นงานที่ให้พวกเรามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับก็
ใช่ต้องบอกว่าโลกของคุณคือแรงบันดาลใจของใครอีกหลายคนนะครับ จริง
เออ
ให้รู้ไว้นะฮะ
ซึ่งวันนี้ทุกคนก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับมาสร้างแรงบันดาลใจด้วยกันนะครับ
ฉันจะบอกว่ากิจกรรมวันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวพวกเราตอนท้ายพวกเราจะไกด์กันเรา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์ว่าที่เนสกาแฟเนี่ยมีอะไรให้ทุกคนเล่นบ้างนะครับผม่ทุกคนสามารถทำกิจกรรมเหมือนเราทุก
ตัว อ่า ใช อ่า
อ่า
อย่างได้หมดเลยนะครับผม
ถูกต้องถูกต้องแต่วันนี้เราก็มีโชว์นะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผมไม่ได้มาเพลงเดียวแน่นอนนะครับ
อ่า
เพราะว่าถ้ามาเพลงเดียวทุกคนอาจจะเศร้าใจนิดนึงว่าเฮ้ยดูดีไม่เจอตั้งหลายวันมาเพลงเดียวเองเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่จริงไม่จริงอ่าไม่จริง
อ่าครับถ้างั้นทุกคนพร้อมจะไปดูเพลงต่อไปหรือยังครับ โอ้ถ้าพร้อมแล้วเสียงแค่นี้ขอเสียงทีนึงได้ไหม ดังอีกดังอีก ข้างหน้าเงียบเลยข้างหน้าเงียบเลย
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
โอเคถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ไปกันเลยครับ Let's go.